สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 12 แล้วเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในการทำโต๊ะ Workbench นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความคิดหรอกว่าจะทำนะครับ เพราะว่างานส่วนมากที่เราทำงานบิ้วอินจะต้องใช้โต๊ะขนาดใหญ่เท่าไม้อัดนะครับบางที 2-3 แผ่นต่อกันเลยอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นโต๊ะ Workbench ก็จะเหมาะสำหรับงานที่เป็นไม้จริงงานปานีตซะมากกว่านะครับ เช่นในการเจาะเดือยในการบากไม้ในการ ใสกบจับไม้ใสกบอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จะเหมาะมากครับ และ ว่าก็ว่านะครับ มันก็เหมือนเป็นคำสาปครับว่าช่างไม้นะครับคนที่ทำงานไม้เนี่ยก็ควรจะมีโต๊ะ workbench นะครับ ติดไว้อยู่ใน shop อยู่ข้างกายตัวเองนะครับ ก็ EP 12 นี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็ต้นทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่าโต๊ะตัวเนี้ยคุณสมบัติเนี่ย มีประโยชน์ยังไงนะครับ ในโต๊ะ workbench ก็ต้องมีปากกาจับไม้แบบนี้ครับ อันนี้จะจับไม้ท่านอนแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็มาใช้ Workbench Dog นะครับ ตรงนี้เรามาใช้ Bench Dog ช่วยประคอง นี่เราก็สามารถใส่ไม้ ไปได้ตาม อัธยาศัยเลยครับ ถ้าเป็นไม้สั้นๆ เราก็จะมีตัวสไลด์ตรงนี้นะครับ สำหรับเลื่อนแล้วก็ใช้ bench dog รองรับไม้แบบว่าเป็นบานประตูพวกนี้ครับ สำหรับตัวที่2นะครับ ก็ใช้ไว้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนบางคนเรียกว่า ชุดปากกาหางเสือนะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงหัวโต๊ะนะครับ ก็ใช้ร่วมกับ bench dog เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ ผมจะจับไม้ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ตัวปากกาตรงนี้จะเลื่อนนี่ครับมันจะสไลด์ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ถอยหลังมาครับ ตัวนี้เราก็ใช้ bench dog มาด้วยมาช่วยนะครับ ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรู bench dog ต่างๆพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแนวเดียวกัน ถ้าเราเจอไม้ยาวนะครับ ไม้ที่ยาวๆก็สามารถ เลื่อน bench dog ไปตามรูต่างๆพวกนี้ได้ แบบที่3เราเรียกว่าม็อกซอนไว้นะครับ ก็คือเป็นพวงมาลัยคู่ ตรงนี้จะจับงานในลักษณะไม้แนวตั้งนะครับ เพราะว่าจะมีแค่แกนสองข้างซ้ายขวาตรงพวงมาลัยตรงกลางจะไม่มีแกนทำให้ไม้เนี่ยสามารถสอดเข้าไปได้ ไม้ได้ถึง 40 เซนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะสอดแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยบีบรับไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เราจะเลื่อยเป็นรอยบากไม้ยังไงก็ได้นะครับ ก็จะมี3แบบนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันหมดเลย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแคมป์ล็อกไม้ บางทีเราอยู่ตรงกลางโต๊ะเนี่ย เราไม่มีตัวไหนที่จับได้นะครับ เราจะประดิษฐ์แคมป์ล็อกไม้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็สอดไปในรู Bench Dog แบบนี้นะครับ Workbench หลักใหญ่ ๆ ก็มีเท่านี้นะครับส่วนสำหรับต้นทุนตัวนี้นะครับ ลงทุนไปนะครับ ผมเลือกใช้ ไม้สน เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่รีดที่ปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เพียงแต่มาประกอบแล้วก็ปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ค่าไม้จะอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ เฉพาะไม้สนอย่างเดียวนะครับสำหรับปากกาจับไม้นะครับ ผมใส่ 3 แบบเลย เพราะฉะนั้นต้นทุนชุดหนึ่งเนี่ยก็คือ 800 แต่หัวสิงโตนี่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้แบบเป็นมือจับที่มาเสริมที่หลัง ก็จะมีทางด้านหัวโต๊ะแล้วก็ด้านหน้าโต๊ะ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวงมาลัยคู่นะครับสำหรับพวงมาลัยคู่นี้รวมกับ อุปกรณ์ที่เป็นสตั๊บเกลียวนั่นเป็นสแตนเลสนะครับ รวมๆก็ 800 เหมือนกันนะครับ ทั้งน็อตทั้งชุดเลยอะครับ ก็ เท่ากับว่าชุดปากกาเนี่ย3ชุดก็ 8 3 24 2,400 นะครับ เบ็ดเสร็จรวมแล้วก็ค่าไม้ 4,000 ค่าชุดปากกานะครับ3ชุด ก็ 2,400 ก็เป็น 6,400 6,400 ค่าสี 500 6,400 ไป 500 ก็เป็น 6,900 เบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆ พวกเกลียวปล่อยกาวสกรูดอกจอกอะไรต่างๆพวกนี้ก็อีก 300 เราตีไปอีกสัก 300 นะครับ เบ็ดเสร็จรวมก็ 7,200 นะครับสำหรับต้นทุน อันนี้ไม่รวมค่าแรงนะครับ ทำขายก็ จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับโต๊ะ workbench ขนาดนี้นะครับ ต้นทุนก็ 7,200 เฉพาะโต๊ะ workbench ของที่เพาะช่างนะครับ สถาบันเก่าผมเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย ผมสอบถามอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าตัวตกประมาณเกือบแสนเศษเลยนะครับ แต่นั้นเป็นไม้แบบแข็งแรงไม้ดีเลยนะครับ ใช้กันโอ้ยันลูกยันหลานเลยครับ ใช้ไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นไม้สนเนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของไม้มันเป็นเนื้อนิ่มไปแล้วก็เบานะครับ ส่วนเรื่องเบานี่เดี๋ยวผมจะเสริมเป็น option อัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็คือด้านใต้ก็จะเป็นพวกลิ้นชักพวกให้ใส่เครื่องมือใส่ให้มันมีน้ำหนักไว้นะครับ โอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอก โอ้จะสวัสดีทำไมว่าศูนย์ฝึก